เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสียัง วะหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขู อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโคโย นุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว สุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะมะตาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสัม สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยะสัจจัง ชาติปิทุกขา ชะราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะ ทัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิวิปปะโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นะละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานะขันธา ทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคะตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา ภิวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริยะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมา สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญเญยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ โลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ โล อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขะสะมุทะโย อริยสะ อริยสัจจัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ โล อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธคะอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกา ตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะ คามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณ ทัสสนัง นะ สุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเก สะมาระเก สะพรหมะเก สัสสะมะนะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเท วะมะนุสสานัง มะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิ สัมพุทโธ ปัจ จัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฐัง ทวาทสากายัง อะ ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถานัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเก สะมาระเก สะพรหมะเก สัสสะมะนะพราหมะนิยาปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเม ทัสสะนัง อุปะ อุทะปาทิ อากุปปาเม วิมุตติ อะยะ มันติ มาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติอิทะมะโวจะ ภะคะวาอัตตะมะนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากะระ นัสมิง ภัญญะ มาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะวิระชัง วีวีตะมะลัง ธัมมาธัมมะ จักขุงอุทะปาทิ ยังกิญจิ สา มุทะ ยะธัมมัง สัพพันตังนิโรธะ ธัมมันติปะวัตติเตจะภะคะวะตาธัม มะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอวัมภะคะวะตาพาราณสิยังอิ สิปะตะเน มิคะนาเยอนุตตรังธัมมะจักกังปวัตติ ตังอปปติวัตติยังสมะเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิ กานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานัง เทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิม มิตวะสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวะสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปะตะเนภิมิคะยาเน มิคะทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมะเนนะวาพรัมมะ เนนะวาเทเวนะ วามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะ เตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมะโลกาสัทโธอัพภุคัตคัจฉิอะยัญจะทะสะ สหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัม ปะเวทิอัปปะ มาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อะติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวะ อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะ ตะโพ โกณฑัญโญติ อิติสิหิ หัง อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เตวะนามัง อะโหสีติ